น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่น
งามเนาะอ่ะ ไม่เอารถ
คั้นสดค่ะ
อิหยัง
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะ
สวัสดีจ้า
น้ำอ้อยไหมคะ
เดี๋ยวหนึ่งแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
เที่ยวชมวิววัดถ้ำผาแด่นเด้อจ้ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
คุณสงวนขอ แค่ใจ Channel สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้าบรรยากาศสวยงาม
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ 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 น้ำอ้อยไหมคะ น้ำอ้อยไหมคะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้น
ตามรับชมด้วยนะคะยินดีค่ะ บรรยากาศสวยงามขอบคุณค่ะขอบคุณ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้าสวยงาม
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเดิน
น้ำอ้อย ผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ชมวิวเด้อจ้ะ อยู่บนภูเขาจ้ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์
วัดถ้ำผาแด่น
ไทย
แกนิกคั้นสดค่ะ
หลายคนก็ทำนะ ถ้าอยู่
อ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ในศาสนาของเขาประเทศเขาเขาก็ทำค่ะ แต่ถ้ามาประเทศไทยนะถ้าเผื่อว่ามีคนไทยเราลูกหลานคนไทยถ้าพาเขามาเที่ยวอย่างนี้ก็ให้เขาได้ทำบุญเนาะกับวัดในบ้านเราบ้างนะแนะนำเขาและตัวเราก็ต้องทำด้วย
นะคะ
ตัวเราก็ต้องทำนะไม่ใช่พาเขาแค่มาเที่ยวนะไม่ใช่พาเขาแค่มาเที่ยวนะ ก็ไม่ต้องกลัวเงินเขาหมดนะ พี่น้องต่างประเทศนี่เขามาเลยนะเงิน
อืม ศาลาร่วมบุญ
เขาเยอะนะแทบจะซื้อนะประเทศไทยได้เนี่ยบางคนแทบจะซื้อจังหวัดแต่ละจังหวัดได้นะ
จากวัดถ้ำผาแด่นสกลนครนะคะ
เอาเงินเยอะนะไม่ต้องกลัวเงินเขาหมดนะคะให้เขาได้ทำบุญเนาะเงินก็จะได้เข้าประเทศเราด้วย
ใครที่ยังไม่เคยมา จ้ะ
ให้เขาได้ทำบุญนะ ที่สำคัญก็คือตัวเรากับเขานะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเราจะได้มีความรักซึ่งกันและกันรักแบบยั่งยืนนะแบบยั่งยืนรักแบบถาวรนะคะรักแบบถาวรรักแบบยั่งยืน ก็เป็นการทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมวัด เก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน เป็นการทำบุญด้วยกันนะ พี่น้องวันนี้พี่น้องต่างประเทศก็เยอะนะแต่เราได้คุยแล้วมาจากประเทศอังกฤษนะคะจากประเทศหลายประเทศอยู่นะหลายประเทศนะคะ จากประเทศออสเตรเลียบ้างนะ
คุณที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ
เยอรมันบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้เข้ามาเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้
ไม้สวย
นะคะเพราะว่าไกด์หรือว่าเพื่อนตัวเป็นคนไทยเราไม่ได้พาเข้ามาแต่เราก็ไม่รู้นะว่ามาจากประเทศเรา งั้นวันนี้เชิญนะคะ
อ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้ะ
ตามจิตศรัทธาเด้อตามศรัทธาตาม
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ศรัทธา
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
โอ้ยธรรมชาติสวย สวยงามค่ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
อืม ค่ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
อืม
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
โบสถ์ข้างในเพิ่นก็บักใหญ่หนึ่งเดะ ข้างในก็บักใหญ่หนึ่ง
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ย่างเข้าไป ค่ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ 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 น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ไปย่างไปนี่แป๊บหนึ่งป้า จ้ะ วิวสวยธรรมชาติ โอ้ย สวยงามเลยจ้ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแดงออร์แกนิกคั้นสด
วัดถ้ำผาแด่นสกลนครเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ใครไม่เคยมามาเที่ยวได้นะคะ จ้ะ วิวสวยมาก ทำนานแล้วแต่ไม่ค่อยได้เข้ามา ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะ ไม่มีเวลาเลยค่ะช่วงนี้ นานๆทีจ้ะ ขอบคุณนะคะ ไลฟ์ไม่นานนะคะ จ้ะ อืม จ้ะ จ้ะ ข้างบนสวยค่ะ วัดอยู่บนเขา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
อืม
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้ะ สวยมุมนี้สวย คุณที่แวะเวียนมาให้กำลังใจนะคะพี่ๆหนูไลฟ์แค่
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ไม่กี่นาทีนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
จ้ะสวย
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
มาเที่ยวได้เด้ อจ้ะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณพี่ๆเด้อ แวะเวียนมาให้กำลังใจ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะไลฟ์แป๊บเดียวนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ
สวัสดีนะคะ
น้ำอ้อยไหมคะน้ำอ้อยผาแด่นออร์แกนิกคั้นสดค่ะ